นัดชิงประจำสัปดาห์นะครับผมก็เหลืองเจอ น้ำเงินนะครับ เหลืองเริ่มก่อน สามเกอเจอหมีนะครับผมเจอกันเองแล้วนัดชิง
หมดแล้ว
เอ้ยหาแบงค์อีกแล้ว
นี่หมดแล้ว
ยังไงไม่ก็ต้องประกาศ
แต่เขาออกเองไม่ได้
นี่อ่ะ
วันเลยไม่ได้
อาจจะ
ตาย
ต้นเดือนหน้าดีไม่ดีกว่า
แต่ยูหมดแล้วไม่ต้องนับยู
ใช่ก่อนแข่งไงอยู่แล้ว
เดือนไหนนะพี่พี่เป็น
กลางพอไหมเนี่ย
เดือนหน้าเดือนหน้า
ฝากวันแนวด้วย
อันนี้ต้องเดินเครื่องก่อนด้วย
วันแมวก็คือไอ้ที่ว่าของเสริม
เดินเครื่องไม่ได้ก็เบาสิ
ไม่มีดิ
อ่า ได้
ไอ้กูกลับพอ
มีตัวเด็ก
มันไปเท่าไหร่อะพี่หรือว่าเขาขายเป็นเซ็ต
เมเปิล
สลีปเท้า
เป็นใบได้เลย เพราะว่ามันเป็นโปรโปรซื้อขาย
ใบเท่าไหร่
วันแมว
ไอ้เหี้ยมันมีพีจี
เดี๋ยวพี่ก็ถามให้แต่พี่คิดว่านะ
เว้ย
พี่คิดว่าร้อยหนึ่งอ่าใบร้อย
ไอ้จอจั่วจั่วจากดอ
ถ้าไม่โดนอะไร
จะสั่ง
ไหวไหมใบร้อยเอากี่ใบเรื่องของเรื่องอย่างนี้ก่อน
เมเปิล
เดี๋ยวก็
เมเปิลล่าง
ไปที่ต่อเดี๋ยวกลับไปดราม่าต่อ
นี่ถามโบนี่อ่าเซียนวันแมวตอนนี้มันเหลือมันใบใบเท่าไหร่อะ
สองใบเลยเหรอ
เอาไปเป็นร้อย
คือชูมันนี่
ไปเป็นร้อยอ่ะ
วันแมววันแมว
วันแมวมาเจสทำไม
ใช่ไหมไอไอที่ว่า
แมวไหน
วันแมวมาเจสวันแม
แมวไหนกองสีอะไร
ไอตัวไหนไอตัวที่มันละอนาคตมาไหม
สีเหลือง
อ๋อประมาณสองร้อยบวกสองร้อยบวก
ต่อไปนะ
ไม่สี่ใบ
อ๋อแต่หมายถึงว่าไอที่มันละอนาคตมาไหมไปเดียวกันไหม
ใบนั้นแหละไอใบวันที่มันบูทแล้วก็เปิด
เมื่อเมื่อโจมตีหรือบูทเข้าโซ
ใช่ไหมที่มันละอนาคตมาใช่ไหมที่โบ๊ทบอกใช่ไหมอ่าโอเค
ใช้ได้นี่
ทำไมอ่ะร้านพี่ดีไหม
ฉันรอดไปอยู่ที่เกินสองใบ
สีเหลืองนะ
อยากรู้ว่าในนี้มีอะไร
ก็ถ้าผมจะเล่นแมนไอ้นั่นผมก็ต้องใช้
อ๋อ
มีแบบวาก้าตรงนั้นนะมีแบบวาก้า
ลองคิดดูไม่ต้องรีบ
ถ้าเป็นเซ็ตแล้วสองร้อยผมว่าผมไหว
ไหวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าโปรมันโปรเท่าไหร่ แต่พี่คิดว่าก็อยู่ช่วงนั้นแหละถ้าถ้าโบ๊ทบอกก็อย่างนั้นแหละ
ไอ้ขั้นต่ำสองร้อย
อ่า
แต่หายาก
เอาอย่างนี้ได้ พี่ทายแบบเบื้องต้นนะพี่ว่ามันวิ่งอยู่ประมาณสองถึงสามไม่เกินนั้นแหละ
ไม่ไม่ก็ถ้าสามมาซื้อได้เลย แต่ถ้าสองมาหาหายากนิดนึง
อ๋อ
แล้วทำไมไม่ขาย
แล้วแล้วนักเลงรอบตัวซื้อหมดแล้ว
ไอ้ย่า
ไอ้แบงค์เอ้ยไอ้กำลิเก้นเอ้ย
ผมเหรอ
เด็กมาม่าไอ้กินมาม่าก็ไม่ต่างอะไรอย่าง
แล้วน้องนักเร็วอันนี้มี
แล้วโซเดียมสิบเท่า
วงสัตว์
กูไม่เด็กมาม่า
เอาสีทำสีโซบัส
อ้าว
อ้าวอ่าไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไม่ดับไฟไม่ดับ ดูที่แอร์ดูที่แอร์
แต่เข้าไป
เอาอีกเมฆใจเย็นลูก
ปฏิหารย์นี่มันก็
เกม
ใช้ความเร็ว
เปลี่ยนเที่ยว
ไปห้ามเดี๋ยวไม่ทัน
ป้อง
เอ้ยต้องใส่ชุดดำ
อังมือด้วยนะถ้าเกิดมันเริ่มไม่เย็นบอกนะต้องเปลี่ยนครึ่งชั่วโมง
เริ่มแล้วพี่
จริงเดี๋ยวใจเย็น
มาม่าสอง
แล้วคือยืนตรงนี้มีใครโดนแอร์ไหมครับ
ได้
ไม่ว่าไม่โดนแอร์
ไม่โดน
พวกนี้ใช่ไหม
ไม่เลยไม่ได้เล่นเกมนะทิ้งก็ได้
แค่มัน late game แต่มันคือเวนต้องยืนสิบตา
มันไม่มีทางระบายให้พอแบบ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ชาแล้วเก็บของระบายอ่ะ
ก็ใส่ไปดิ
จริงเหรอ
จริง
ใจเย็น
เก็บ drop แล้วก็
เก็บ
ไม่ได้
มันยังโดนอยู่
ฝั่งบุกแล้วแต่ว่า
ไม่เชื่อ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยว
โดนพัดลมเปล่า
ยี่สิบสาม
อืมโดนพัดลม
โอ้ยไม่โดนเลยครับ
โดนกูไหลแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนิวได้เก่งทางเนาะ
ยิง
เปลี่ยนสามใบเลยวัน
อะไรนะ
ฟรีได้อยู่
เราก็เก็บมาที่ไปอยู่ได้แล้ว
นะนะของแบบนั้น
นิวได้ใช่ไหม
เออมีได้ยืม
อันนี้ไง
ก็จะนั่งไม่จริง
จะไปเป็น
เล่นง่าย
คนพูดเยอะ
ซ่าไม่มีฮีโร่เลย
แต่ว่าไอ้ไอ้
สิบแปดได้เดียว
พี่เนี่ยมันไม่
ยอด
คือมันไม่มีจริงรอ
แจ็คไนท์รักก็
โอ้หนักเลย
เฮ้ยหนักไว้เด็ก
เด็กเก่งเชิญเทนบูสี่ครั้ง
จริง
ห้า
แล้วเก่งจริง
จริง
อันนี้ไม่ได้พูด
คือเราบอกสี่พัน
อนาคต
กูว่า
ไอ้เหี้ยมันไม่บอกว่า
คืออย่าเป็น
ไม่ใช่ฮีโร่
แค่
มี
ผ่านผ่านผ่าน
หน้าคือแค่สอง
อ๋อ
ลองดูได้เก่งจริง
ต้องทำมาสี่รอบที่ว่าอะไรอะสี่วันนี้ต้องจัดน้ำก่อนเลย
เฮ้ยก่อนอ่าตอนนี้เป็นเป็นร้อยก่อน
แล้วหน้าเออพี่มีไหม
ไม่ไม่ไม่มี
เล่นเด็กไป
ไม่ไม่หมายถึงช่วง
ไม่ใช่เลย
ไม่ละ
โซ่หน้าบวกหมื่น
ลอยลงมาแล้ว
ห้าพันออก
ไม่รู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้รู้ฮีโร่เดมอนโกดอ
ย้อนได้ไง
อย่างน้อยกูยังมีพี่เดมอนโกดออยู่
ใช่
โซ่สอง
เลยครับพี่ชาย
ใส่ของก่อนเอาแจ็คไนท์ดราก้อนบอลเด็กมันสไปซี่มากนะ
ให้มันตีสามสิบทีเดียวได้ไม่ได้ว่า
คือไม่ถึงสามสิบแต่สิบประมาณสิบห้าได้อยู่
คิดเดี๋ยวไม่มีให้โดดนะ
ไอ้เหี้ยเปิดการต่อยกัน
นี้ไม่แพงหรอ
บัส
ฝาก
ลงไปยิง
ไว้ต้อง
เอาทั้ง
จะลองมามูเดี๋ยวกูจัดอาร์ซี
ไม่ได้ลดพลังนะจ๊ะ
อะไรอย่างนี้เอาอะไรเพิ่มปะ
ก็กูจะยิงเฉยๆไง
ไอ้ยามีแต่พวกอะไรพวกนี้น่าจะไม่อยู่
อันนี้โดน
ไอ้ยา
เราประกอบร่าง
ไม่กล้า
น้องมีตัวมุก
ยิงทริกเกอร์อยู่ได้
มีบอกคีย์ได้ยัง
เคยยืมอ่ะ
บอล
คีย์ได้
ก็เรา
ถ้าถามว่า
ไอ้ปากโอ้โหนี่เคยยืมตัวปากโอ้ดำ
ไม่
ได้ในสอง
ไม่พอ
จะเอามา
โอเค
หน้าเลยหน้าเลย
เดี๋ยวดูก่อน
เอาไม่ใช่เดี๋ยวนะ
เฮียโมอ่ะ
ก็เป็น
เออขอห้าบาท
ไม่การนี่แหละฉันจะถม
เอ่อสิบสามยี่สิบสามสามสามสองรับอีก
เล็กก็ลง ก็จะบ้า
ไว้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 
คอยืนเท่าไหร่ยืน
เฮ้ยเอามาครับ
ไม่
ไปยืมหน่อยครับ
ได้ครับ
เอาการแท็กตีเลย
การแท็ก
แว้นไม่การ
การแตกเอามาครับ
ไม่รู้ว่าต้องใช้ไหม
ไม่ได้ใช้
คิดก่อน
เล่นอาร์ทีไม่ได้ใช้เลยเอาข้างไปนะ
โอ้รับสี่โอ้ห้าห้าห้า
ก็จะเป็นสาม
คำนวณยากไหม
สามสิบวันนี้
แล้วมันไม่คุ้ม
เท่ากันเลยก็สี่
เออแล้วไม่คุ้มบอกแล้วรับไปเถอะ
คิว
เบาๆเอง
ชิวเฮียจัด
ขอตกลงไปเถอะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่แชมป์ไม่ได้แชมป์เหรอ
ยังไม่ยัง
ยังยังโอ้ทำไมต้องตกใจขนาดนั้น
เออบารูไม่เน
ไม่ปล่อยที่นี่ไม่ไป
ฟรอนต์ทิกเกอร์
ย้ายกลับมา
โคตรเอากลับจริงเนี่ย
เดี๋ยวนี้
แม่นจัด
เดี๋ยว
พอยิงงั้นไม่เบิร์
ตรงนี้ก็แย่เลยตอนนี้
เอ้ยมึงรู้เปล่าที่ทิกทิกในมือเนี่ยทุกใบเป็นฟอนต์ฟอนต์ทิกหมดเลย
นะนะอีกนะเจอป้องนะ
บา
ตังเจอเดี๋ยวตังเจอโบ๊ทแล้วก็พี่ภูเจอบ่าว
เปิดหน้า
ได้เลยนิวไล
แล้ว
หรือไม่ต้องก็ได้
แล้ว
ดีคามาก็ได้เดี๋ยวเราไม่ต้องคุย
กูเจอ
พี่เล่นเป็นใช่ไหม
เดี๋ยวรู้ตัวไปเดี๋ยวก็ตายเอง
พี่ทำอะไรก็ได้ให้ใช้สามในผมแล้วก็พี่ก็ชุบ
ฉันไม่กลัวหรอก
แล้วทำไมป้องไม่เอาอาร์ซีให้เขา
เฮียกูว่ากูต้องใส่จริงแล้วอ่ะไอ้ใบนั้น
คือไม่ปรับไปทีด้วยซ้ำอ่ะ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ก็แค่เอาออกไปเบาไม่เบา
ไอ้
ใครนะ
ไอ้ตัวบ้าโซ่ออกอ่ะแม่งต้อง
เอานี่ไง
ใส่
ของรู้ป่ะหาอยู่
ต้องจะเอ็กทำไมวะ
โอเค
โปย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 โอ้โหมึงดูของกู
อะไรอะไร
แม่งโปยเต็มสนามแม่งไม่มีแรงเล่น
เรื่อง
สามสามขอ
ทำอะไรไม่รู้แข่ง
การนี่เลย
โอ้ดีเกียร์เก็บไว้
สองห้า
ทำไมการลด
สามแปดได้เดียว
เปลี่ยนเป็นการ
จริงเลย
เอาจริงเลยเขาเอาจริงเขาบอกเลย
บ้าพลัง
มันชอบได้ด้วย
ไม่พี่ไม่ได้ลงเวลา
โอแวนโอ้ย
ลดพลัง
ยิวเมกยิวอ่ายูเบอร์ได้แชมป์
ก็บอกแล้วได้มึงโกง